อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเขียนรูปทรงเรขาคณิตกันต่อนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะเขียนรูปหกเหลี่ยมกันนะครับ ซึ่งจะมีวิธีการเขียนสองวิธีนะครับ ที่จะเขียนให้ดูในวันนี้ เราจะใช้วงเวียนนะครับสำหรับในการช่วยเขียนรูปหกเหลี่ยมในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเขียนรูปหกเหลี่ยมนะครับ ที่มีขนาด diameter แปดสิบ นะครับ เพราะฉะนั้น diameter แปดสิบ ก็คือความโต ทั้งหมดของหกเหลี่ยมที่เราจะสร้าง เพราะฉะนั้น เราจะสร้างวงกลมขึ้นมานะครับ เพื่อใช้เป็น ตัวกำหนดที่จะสร้าง รูปหกเหลี่ยมนั่นเอง เพราะฉะนั้น วงกลมที่เราจะสร้าง มีความโตอยู่ที่ แปดสิบ แล้วก็กลางวงเวียนครึ่งหนึ่งนะครับ ก็คือ สี่สิบ มิลลิเมตร เสร็จแล้วสร้างวงกลมขึ้นมาครับ ผมจะสร้างไว้สองวงเลยครับ เพราะว่าเราจะสร้างกันสองแบบนะครับวันนี้ เสร็จแล้วเราก็ลากเส้น ตรงนะครับ แนวนอนขึ้นมาหนึ่งเส้น ตัดผ่านวงกลม อีกอันนึงเขาทำเหมือนกันนะครับ ต่อมา เราก็มาแบ่งครึ่งนะครับ ของวงกลมแนวดิ่งนะครับ กลางวงเวียนนะครับ ผมกำหนดให้จุดนี้เป็นจุด A นะครับ จุดนี้เป็นจุด B เดี๋ยวเราจะมาสร้างจุดตัด O ตรงกลางกันนะครับ เราก็กลางวงเวียนนะครับ จากจุด A มาหาจุด B นะครับ เสร็จแล้ว เขียนเส้นโค้งขึ้นมาหนึ่งเส้นครับ ด้านบน ต่อมาวงเวียนมาปักตรงจุด B นะครับ เขียนเส้นโค้งมาหนึ่งเส้นนะครับ ให้ตัดกับเส้นแรก เราก็จะได้จุดตัดขึ้นมาสองจุดนะครับ กำหนดให้จุดนี้เป็นจุดที่หนึ่ง จุดด้านล่างเป็นจุดที่สอง ต่อมาเราก็ลาก จุดตัดที่หนึ่งกับจุดตัดที่สองนะครับ ให้ผ่าน รูปวงกลม ที่เราสร้างเอาไว้ เราก็จะได้จุดตัด O ขึ้นมานะครับ อันนี้กำหนดให้เป็นจุดตัด C นะครับ ด้านล่าง ด้านบนเป็นจุดตัด D นะครับ ทีนี้เรามาเริ่มสร้างรูปหกเหลี่ยมด้านเท่าแบบวิธีที่หนึ่งกัน เมื่อเราได้จุดตัดแต่ละจุดแล้วตามที่เรากำหนดไว้ แล้วก็วงเวียนมาปักตรงจุดตัด C ครับ เสร็จแล้วกางมาหา จุดตัด O นะครับ เสร็จแล้ว ลากเส้นโค้งนะครับเบาๆขึ้นมาหนึ่งเส้นปึ๊บ เราก็จะได้จุดตัดขึ้นมาก็คือจุดตัดกอไก่นะครับ จุดตัดขอไข่ โอเคนะครับ เวลาเราจะสร้างจุดตัดกอไก่กับขอไข่เนี่ยเวลาเราสร้างจริงๆนะครับ เราไม่จำเป็นต้องลากเส้นโค้งเต็มก็ได้นะครับเราลากแค่มันตัดกันตรงขอบด้านข้างนิดหนึ่งก็พอแต่ที่ผมลากเต็มก็คือต้องการให้พวกเราเห็นว่าจุดตัดเนี้ยมันมาจากตรงไหนโอเคนะครับ ต่อมาเอาวงเวียนมาปักลงตรงจุดตัด D นะครับ แล้วก็กางมาหาจุดตัด O เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วก็สร้างจุดตัดเหมือนเดิม เราก็จะได้จุดตัดคอควายขึ้นมาแล้วก็จุดตัดงองูนะครับ ต่อมาเราก็ลากเส้นนะครับเชื่อมกันแต่ละจุดให้ออกมาเป็นรูปหกเหลี่ยมด้านเท่านะครับ จุดที่หนึ่งนะครับ จุดตัด D ลากมาหาจุดตัดงองูนะครับ ต่อมาจุดตัดงองูลากมาจุดตัดขอไข่นะครับ ต่อมาจุดตัดขอไข่ ลากมาหาจุดตัด C นะครับ ต่อมาจุดตัด C ลากมาหาจุดตัดกอไก่นะครับ ต่อมาจุดตัดกอไก่ลากไปหาจุดตัดขอควายนะครับ ต่อมาจุดตัดคอควายลากไปหาจุดตัด D นะครับ เราก็จะได้ออกมาเป็นรูปหกเหลี่ยมด้านเท่านะครับ แบบวิธีที่หนึ่งนะครับที่เราสร้าง ต่อมาวิธีที่สองนะครับ อันดับแรกเราก็ทำการเขียนเส้นตรงแนวดิ่งขึ้นมาก่อนครับวิธีการก็เหมือนเดิม กำหนดให้จุดนี้เป็นจุด A เหมือนเดิมนะครับจุดนี้เป็นจุด B อ่าต่อมานะครับ วิธีที่สอง หลังจากเราได้จุดตัด A แล้วก็จุดตัด B แล้วนะครับเราก็กางวงเวียนนะครับ จากจุดตัด A มาหาจุดตัด B เสร็จแล้วสร้างเส้นโค้งด้านบนขึ้นมาหนึ่งเส้นครับ ด้านล่างอีกหนึ่งเส้นครับ ต่อมาย้ายวงเวียนมาปักลงตรงจุดตัด B นะครับ สร้างเส้นโค้งให้ตัดกับเส้นโค้งแรกที่เราสร้างเอาไว้ครับ เราก็จะได้จุดตัดขึ้นมาสองจุดก็คือจุดตัดที่หนึ่ง จุดตัดที่สอง จุดตัดที่สองด้านล่างครับ เสร็จแล้วเราก็ลากเส้นตรงแนวดิ่งนะครับ จากจุดตัดที่หนึ่งมาหาจุดตัดที่สองนะครับ เราก็จะได้จุดตัด O ขึ้นมาครับ ซึ่งจะตัดอยู่ตรงกลาง ต่อมาเราก็กางวงเวียนนะครับ จากจุดตัด O มาหาจุดตัด A นะครับ เสร็จแล้วเอาวงเวียนมาปักลงตรงจุดตัด B นะครับ แล้วก็สร้าง จุดตัดขึ้นมาตรงวงกลมนะครับ หนึ่งจุด ต่อมาก็ย้ายวงเวียนนะครับ มาปักลงตรงจุดตัดที่เราสร้างไว้เมื่อกี้ แล้วก็สร้างจุดตัดขึ้นมาอีกหนึ่งจุดนะครับ แล้วก็เอาวงเวียนมาปักตรงจุดตัด ที่เราสร้างเมื่อกี้ มันจะมาตัดกับจุดตัดนี้พอดีนะครับ ต่อมา ผมจะกำหนดจุดตัดให้พวกเรานะครับ อันนี้เป็นจุดตัด C อันนี้เป็นจุดตัด D อันนี้ก็เป็นจุดตัด A นะครับ ต่อมาจากจุดตัด A นะครับ สร้างจุดตัดอีกหนึ่งจุดครับด้านล่าง อันนี้เป็นจุดตัด E นะครับ ต่อมาจากจุดตัด E สร้างจุดตัดอีกหนึ่งจุดครับ อันนี้เป็นจุดตัด F นะครับ แล้วก็ลองเอาวงเวียนปักตรงจุดตัด F ดู ว่ามันตรงกับจุดตัด B ไหม ถ้ามันตรงกันแสดงว่าใช้ได้นะครับ ต่อมาเราก็ลากจุดตัดแต่ละจุดนะครับไปหากัน เมื่อเราลากจุดตัดแต่ละจุดมาเชื่อมกันหมดแล้ว เราก็จะได้เป็นรูปหกเหลี่ยมด้านเท่านะครับ เป็นวิธีการสร้างแบบที่สองนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นวิธีการสร้างรูปหกเหลี่ยมด้านเท่านะครับ ทั้งสองวิธี แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ